ลงเลยอ่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรผมใกล้อยู่วิ่งมาทางผมเลย
ทันเยอะเนาะ
อยู่ทันอยู่
เล่นหัวตัวฟ้าสไนอันนี้ใหม่เนี่ย น่าจะเบิ้ลได้อยู่เนาะ ชั้นไหนนะปอบอย
อ่าเนี่ยห้องห้องข้างล่างอ่ะ
ไม่ดีนะ
โอเคครับผม ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
ไม่ไม่พี่พี่พี่บอยมาครบยังพี่
อ่ะครบแล้ว
ครบแล้วใช่ป่ะผมจะได้เริ่มเลยไงจะได้แบบพวกเด็กข้าง
ไม่อยู่กับผม
พอมันจะดี
วอซีป่าบอยแซด
ดีดิ
เซิร์ฟป่าบอยแซดดูดเร็วมากเลยนะครับ
ตอนผมยิงสแนปยิงไม่ได้นะ ตั้งตู้เนี่ย
อ๋อให้ผมเอาตู้ไปข้างในมาล่ะ
เลยเหรอครับ
ไม่ต้องประกาศหรอกครับผมมาแล้วครับพี่
ผมเอาไปเอาไปตั้งข้างในแป๊บนึง
มาแล้วป่ะ
โอเค
ฮัลโหลครับ
หายแล้ว
ครับครับ
มาแล้ว ตรงตรงตรงผมแค่ปืนนะ
บังเกอร์บังเกอร์ intel มันตั้งไม่ได้ไงนอกจากบังเกอร์เล็กอ่ะ
โอ้เล่นอย่างนี้ พี่วอมันตีไม่ได้
ตีได้
มันตีไม่ได้ให้วิ่งแต่ละคนเลยไหมล่ะ ผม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 ขอสามวิ
เอาไว้ไม่กี่แม็กอะ
ชักช้าโดนตัวหลบหลังนะชักช้า
อะไรอะไร อะไร
หวานนะครับผม
สองสองต่อสิบ
โอ้ตั้งคือไม่ได้
แล้วตั้งบังเกอร์เล็กดี
โอ้ตั้งบังเกอร์เล็ก
ไม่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 รวมไม่รวม
อย่าเอ๋อดิ
ไม่รวมครับ แค่นี้มันก็ร้องแล้ว
โอ้ยไม่เคยร้อง
ไม่ก่อนเลยไม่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 เอาไอ้พวกนอกนอกก่อนเลยไอ้พวกกระจอกอ่ะ
เออพวกพวกสว่างพวกสว่าง
ไอ้พวกลูกเจี๊ยบอ่ะเอาไม่ก่อนเลย
เหลือเหี้ยอะไรเหลือเหี้ยอะไรควาย
เสียงต่ำไปความเป็นเหี้ยอะไรมาบ้างครับ
เหม็นปากปากเหม็นเอาเอาพวกเจี๊ยบก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย
ไอ้พวกโง่เนี่ยไอ้เหี้ยพวกพวกตูนเนี่ย
เออสว่างเนี่ยเกาะ
เอาพวกลูกเจี๊ยบก่อนดีกว่าว่ะ
ด่ากันเลยกันวะ
แดกไอ้พวกอะพวกแบบพวกไก่แม่ไก่เอาไว้ที่หลัง
เออเนี่ยไอ้พวกนี้ลูกเจี๊ยบไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยเกินไปเปล่าด่าแรงเกินไปเปล่าพี่
เจี๊ยบพวกลูกเจี๊ยบมานี่ดิ
พี่โคตร
เนี่ยซะเลยสัตว์
คือแบบว่าเหมือนพวกสว่างเลยอ่ะ
เอาดี เอาดีพี่พี่โคตรเท่อะ
เขาเท่เฮ้ยเอ้ยมึงคิดได้ไงวะเนี่ย
ผมรู้นะพี่บอยผมแคมป์ไหนอย่าให้พูดนะพี่ผมรู้นะพี่แคมป์ไหนอ่ะให้พูดไหม
ใช่ก็ต้องแคมป์นี่ดิห้าร้อยใหม่มีสองคนเอง
ห้าสิบปากพูดมา
เอาดีเอาดี
อยาก แบบแบบแบบอยากโดนแบบสามแคนห้าร้อยใหม่อะไรเงี้ยมีปะ
เอาดีพี่โหดจังอ่ะ
ไม่มีห้าร้อยแต่มีอีโต้อะ
เอาดีพี่โคตรเท่อะ
ไม่มีห้าร้อยใหม่แต่มีอีโต้
นี่ยังปั่น
เอาดีน้อง
เกินไปอ่ะเปล่า
ไม่มีห้า
ไหวครับพี่ชาย
ใช่แบบว่าเจอไปมุ้ยพี่บอยพี่บอยพี่บอยค่าปิดปากพี่บอยนะผมบอกจุดนะ
เขารู้กันตั้งนานแล้วเนาะ
เอาดีพี่พี่
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
ผมผมมีสามผมมีห้า
พี่บอยพี่บอยผมบอกจุดนะบอกบอกมา
ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ไม่ต้องบอกจุดหรอก
ไม่พี่พี่พี่ผมมีห้าสิบวอหาซื้อของครับ add เฟซผมมาหน่อยผมอยากซื้อของพี่
ซื้อของกับผมประหลาดห้าร้อยใหม่สองเซต
ห้าสิบวอเหรอครับ add เฟซผมมาหน่อยได้ปะ
ใช่เลี่ยมบิดทุกอย่าง
เอาพ่อมึงไอ้เหี้ยมีมีมีงบห้าสิบวอหาซื้อของครับ
เนี่ยมุมเนี้ย
มุมนี้โคตรเกลียดละ
ใช่
ได้พี่
ห้าร้อยใหม่กูก็ต้องให้มันคงกระพันหน่อยเว้ย
นี่ไงพี่ไงล่ะไม้ดับขยับแจ็ค
โอเค
ห้าร้อยใหม่สองเซตครับ
เออ add เฟซผมมาเลยพี่
เดี๋ยวมันแตกแล้วแตกเยอะแล้วสองตัวแล้ว
ไว้สวยไว้สวยไว้ต้องเก็บไว้ต้องเก็บพี่บอลต้องเก็บพี่บอลผมเองผมเองผมเอง
เอาดี
ผมเก็บด้วยเดี๋ยวผมเก็บด้วย
พี่พี่และไอ้ติด
มาเลยมาเลยมายิงหลังมันเลย
ได้เลยพี่บอยพี่บอยขอมาน้องจัดให้
กูว่าลกแล้วกูว่าลกแล้ว
แล้วไอ้ตัวข้างนอกเขาลก
ลกแล้วมั้งอะข้างนอกอะ
แตกไปสอง
ไก่ยังผมไม่หิวเป็น
ออกออกไปช่วยเพื่อนออกไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกันใช้ต้น
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เราแตก
แตกกันนะเพื่อนแตกกันนะ พี่ก็บวกอยู่ ตัวเองมาตลบหลังดิ
อย่างนี้ก่อนนะ
ตายห่างนะป๋า
เนี่ยมันกลัวแล้วน่ะ
เร็วเร็วเร็วไก่เราเก็บของ
มาตลบหลังเร็ว
นี่ตัวคมๆอ่ะ คือเจ้ามันเสียก๊อตอ่ะรวยอยู่แล้วอีโตกิโต้มาหมดอ่ะ
เหี้ยเหี้ยพวกไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยพวกสมเพศ
โอ้โหแตกหมดเมื่อกี้เนี่ย
ผมต้องพยายามแบบ snap snap อะ เพราะว่าใส่หัวตัวฟ้า
กดแม็กแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พร้อมหรือยังห้าสี่สามสอง
หาซื้อห้าร้อยใหม่ครับหาซื้อห้าร้อยใหม่
ไปโพสในกลุ่มเลยครับมันมีคนขายอยู่
หาซื้อห้าร้อยใหม่ครับร้อยหนึ่งครับขอโทษครับ
ไม่ต้องครับมีมีสามร้อยก็แล้วสามร้อยนัว
เซ็ตให้ครับ อาชละสามสิบห้าครับ
ทักเฟซมาเลยครับทักเฟซมาเลยครับซื้อจริงครับฮัลโหล add เฟซครับซื้อให้เฟซพร้อมซื้อ
โอเค
เดี๋ยวผม add ที่ผมเลยแล้วผมส่งเฟซไป
มันจะโถมมานะ
เรียนทุกดอกปิดทุกอัน
เอ้าไอ้เหี้ยสรุปจะขายไม่ขายอ่ะงง
ไม่ขายเว้ยเพราะกูไม่มี
เคลียร์ครับพี่
ก็บอกอยู่ว่าปิดทุกดอก
เคลียร์ครับพี่
แตกแตก
ไปเลยโกไก่ตามหลังโกไก่เราก็ด้วย
ซ้ำศพเลยอ่ะ ยิงมันน้องยิงมันน้อง
ไม่ไหวแล้ว
ของเหมือนกันเหรอเนี่ย
ขอคลิปนี้สักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ได้หรือเปล่าผมได้พรุ่งนี้ตอนนี้พรุ่งนี้พี่
พี่พี่ไอไอไอตัวละคร ไอพวก วี ไอ พี อะครับมันเกี่ยวไหมพี่มันทำให้อึดขึ้นหรือว่าอะไร
เกี่ยวมันก็เฉพาะ วี ไอ พี ต้องถามป๋าบอยเลยครับ
ความรักในใจเธอ
ใครไอ้เหี้ยใครเหี้ยพังหมาไว้สัตว์
ฮัลโหลครับหาซื้อเก้าสิบครับ
อยากเห็นต้องเช่าดาวครับผม
หาซื้อเก้าสิบครับ
พี่ครับแล้วดาวดาวตัวละครนี่ไม่
ตัวร้อยห้าสิบก็ได้นะ
เกี่ยวใช่ไหมพี่ หรือว่า
ตัวละครตัวละครมันเท่าร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เอออ๋อ
แค่มันซ่อนเก็บ โอ้รู้อยู่เลย
พี่ผมเพิ่งมาเล่นผมเพิ่งมาเล่นได้ชั่วโมงเดียวพี่
โอ้โหเฮียแตกสาม
มึงโลกมึงโลกเพื่อนกูไอ้สัตว์
สวยสวยสวย
มีแต่หัวไม่มีตัวผสม
ถ้าเกิด stream เพลินเลยเนี่ยจะแคมเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เพลินเลย
สวยตีเก็บของกู
โอ้โหเฮ้ยน้องน้องตีมาเลยน้องตีมา
เฮียเผลอไม่ได้เลย
ไอ้นี่มันด่าพี่เฉยเลยสัตว์ที่คุยเลยอ่ะนะกูถามไม่ควาย
พี่บอยครับพี่บอย
ไม่
ว่าไงครับ
ไอ้ควาย
อย่าโดนพี่ครับ
พี่นะครับพี่พี่นะครับพี่พ่อเตะ
พ่อ
โหดเกินไปหรือเปล่าโหดเกินไปหรือเปล่า
จอจอแจจอ
พี่บอยแต่รถตี้ไหมพี่
คนคนเลื้อนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ครับไม่ครับ แค่นี้มันก็ร้องงองแงแล้ว
จอแจจอ
ไม่รับผมแล้วหรอ
จอแจจอแจ
ไม่รับ
จอแจแล้วมึงคุยอะไรอ่ะไอ้ควาย เลื้อนแม่
เกือบ
ดันช้าโดนรุ่นหลังนะ ดันช้าโดนรุ่นหลังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บอยพี่บอยบอกแผนผมผมพี่
จอแจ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 
ไอ้ไทม์น่าจะจัดเสร็จมา
จอแจ
ไอ้ไทม์ยังไม่แตกเลย
จอแจ๊จอแจ๊
ใช่ไหม
แจ๊แจ๊แจ๊
ใช่ไหม
แจ๊แม่
ไอ้ตัวลายโคราชอะใช่ใช่
ไอ้สัตว์
ผมว่ามันซุ่มอยู่
ไม่มี จอแจจอแจไอ้เหี้ยกูไม่ได้จัดของ
มันน่าจะรอแบบว่าแตกเยอะๆก่อนแล้วก็แบบชาร์จอีกทีนึงอะ มาละมาละมาละ
โอ้ยมันดันแล้วมันดันแล้ว
มันอยู่ในห้องกี่ตัวประมาณ
ตัวหนึ่งมั้ง น่าจะตัวมึงตัวหนึ่งอ่ะ
เออ แจ๊แม่มึงครับเอาดีพี่
เข้ามาแล้ว
กระแตก
เอาดีพี่แจ๊แม่เลยเหรอ
ใส่แว่นมันคงไม่เอาบ่อยมั้ง
โอ้โหแตกไอ้เหี้ย หัวกลนี่แม่งแบบ
พี่แจ๊แม่เลยเหรอพี่
ตามมาเพื่อนตามมาตามมา
ข้างหน้ามีกันเล่น
มันมันแชร์ damage กันนะ
เออมันแชร์ damage กัน ผมก็ยิงเจ็บเยอะอยู่นะ
ผมยิงตายไปสองสองหรือสามเนี่ย
เฮียเนี่ยไอเฮียนี่ไปก่อนเลยมึง ตายก่อนเลยมึง
บอยบอก
หมดแล้วเซนหมดแล้ว